เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษก็คงจะเห็นชัดเจนทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับที่มีควีนคามิล่าในอนาคตเนี่ย นะจะมาดำรงตำแหน่งเป็นราชินีนะฮะเพราะเธอเคยเป็นแม่ม่ายที่มีลูกมาแล้ว นะครับและก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศอังกฤษแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั่วโลก ตอนนี้ต้องยอมรับสโคปไปเรื่องความขัดแย้งใน ยูเครนนะครับที่บริเวณแคว้นแคชเมียร์เป็นสำคัญโดยส่วนใหญ่ตอนนี้รัสเซียยืนยันจะไม่บุกและก็ยืนยันว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่กำลังยั่วยุให้รัสเซียเข้าสู่สงคราม และแน่นอนฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองประเทศที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในการทำสงครามครั้งนี้กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับวันนี้การต่างประเทศมีทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด -19 และการเคลื่อนไหวทางการเมือง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์หิมะถล่มในออสเตรเลียนะครับภายใน 2 วันมีคนเสียชีวิตติดต่อกัน 8 ส่วนใหญ่เป็นนักสกี รอยเตอร์รายงานว่าออสเตรเลียนะครับพบยอดผู้เสียชีวิต 8 รายจากเกิดหิมะถล่มเป็นครั้งที่ 3 <coughs> ภายในโฟโรวาเบิร์กนะครับและ ไทโรภายในระยะเวลา 2 วัน ในขณะที่ รอตเตอร์ดัมนะครับยันไม่มีแผนนะที่จะทำลายสะพานอายุ เกือบ100 ปีให้ ซุปเปอร์เรือยอชต์หรูนะครับจำนวน 500 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐของเบโซนะฮะแล่นผ่าน สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AFP รายงานตรงกันนะครับว่านายกเทศมนตรีเมืองรอตเตอร์ดัมล่าสุดนะฮะออกมาปฏิเสธข่าว ยังไม่มีแผนทำลายสะพานเก่าแก่อายุ100 ปีของเมืองเพื่อเปิดทางให้เรือยอชต์ลำใหม่ของเจฟ เบโซเจ้าของอเมซอนที่ถูกต่อใน เนเธอร์แลนด์วิ่งผ่านไปได้ นะครับ Business Insider นะครับสื่อของเนเธอร์แลนด์ระบุ ว่าสะพานคองนิซาเวนนะครับในเมืองรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ที่อายุเก่าแก่กว่า 100 ปี ในขณะที่ควีนอลิซาเบธนะครับแสดงพระประสงค์ชัดเจนยอมรับคามิรานะครับเป็นราชินีองค์ต่อไปนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าควีนอลิซาเบธทรงแสดงพระราชประสงค์อย่างจริงใจ ให้ ในพระหัตถเลขาเนื่องในวันครบรอบ 70 ปีแห่งการขึ้นครองราชบัลลังก์ให้มิราเคิล คามิรา ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นราชินีในฐานะพระชายา เพื่อให้เจ้าชายชาลส์ขึ้นครองราชย์ถือเป็นการยุติการคาดเดาเกี่ยวกับตำแหน่งในอนาคตของ คามิรานะครับโดยสิ้นเชิง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ อเมริกันก็ชี้สหรัฐอเมริกาสะสมนะครับขออภัยฮะชี้รัสเซียนะสะสมกำลังถึง 70% นะครับคาดพร้อมอยู่ยูเครนในกลางเดือนนี้ สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่าอเมริกันชี้นะครับรัสเซียสะสมกำลังพลและอาวุธที่ต้องการ ใช้แล้วอย่างน้อย 70% เพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับปูตินในการเปิดฉากบุกยูเครนเต็มรูปแบบภายในเดือนนี้นะครับซึ่งอาจทำให้เคียฟแตกอย่างรวดเร็วและมีผู้เสียชีวิตถึง 50,000 คนเลยทีเดียว ในขณะที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กสะดุ้งเลยทีเดียวในคราวนี้ UN มีการเตือนอย่างเป็นทางการอาจจะติดคุก ภายใต้กฎหมายใหม่หาก Facebook เผยแพร่เนื้อหาเป็นภัย มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กและบรรดาผู้บริหารเทคโนโลยีทั้งหลาย เสี่ยงจบด้วยการติดคุกหากพบว่าแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ไม่ปิดกั้นเนื้อหาพิจารณาแล้วว่าเป็นอันตรายภายใต้กฎหมายความปลอดภัยทางออนไลน์ใหม่ที่กำลังบังคับใช้ จากคำเตือนของนาดีน ดอริสนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของสหราชอาณาจักรในขณะที่ดูกันชัดๆเลย F-35 ของสหรัฐอเมริกาจอดกระแทก นะครับบรรทุกเรือบรรทุกเครื่องบินตกลงทะเลจีนใต้ นะครับคลิปวิดีโอซึ่งปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์อ้างว่าเป็นเหตุการณ์ F-35C ของสหรัฐอเมริกาลงจอดกระแทกถลายตกจากดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson ร่วงลงสู่ทะเลจีนใต้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ 24 มกราคมที่ผ่านมาระหว่างที่ F-35C ของกองทัพสหรัฐอเมริกากำลังลงจอด บนเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson ณบริเวณแห่งหนึ่งที่ไม่เปิดเผย แหล่งนะครับในทะเลจีนใต้นักบินดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ ลูกเรืออีก 6 คนได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเศษซากของเครื่องบินกระเด็นกระจัดกระจายไปทั่วนะครับดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบิน นะครับในขณะที่เมืองหลวงของแคนาดาตอนนี้ก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉิน จัดการคนขับรถบรรทุกปิดถนนต้านบังคับการฉีดวัคซีนโควิด -19 จิมวัตสันนะครับนายกเทศมนตรีกรุงออตาวานะครับ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อจัดการกับบรรดาคนขับรถบรรทุกนะครับซึ่งปิดกั้นถนนประท้วงต่อต้านคำสั่งบังคับฉีดวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลปิดตายการจราจรในย่านใจกลางเมืองหลวงของแคนาดานานกว่า 10 วัน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีการออกมาเคลื่อนไหวเตือนรัสเซียอาจจะบุกยูเครนในเร็ววันนี้แต่ยังไม่ต้องการทำสงครามกับมอสโก รัสเซียอาจจะบุกยูเครนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแต่ยังคง มีหนทางทางการทูตให้เลือกนะครับจากคำเตือนของที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวพร้อมยืนยันที่สหรัฐอเมริกาเสริมทัพกำลังทหารหลายพันนายในเยอรมนีและยุโรปตะวันออกไม่ได้มีเจตนาเปิดฉากทำสงครามกับรัสเซียแต่อย่างไรนะแต่ถ้าทำสงครามขึ้นมา ประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุด <coughs> ก็หนีไม่พ้น นะครับสหรัฐอเมริกันเพราะได้ขายอาวุธในขณะที่ผู้ปกครองโวยนะคุณแม่ยังสวยแต่งตัวว่าบิวไปส่งลูกชายที่โรงเรียน นะครับเหตุการณ์คุณแม่รายหนึ่งถูกบรรดาผู้ปกครองนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรง นะครับที่แต่งชุดว่าบิวโชว์ส่วนเขาเว้าโค้งไปส่งลูกชายที่โรงเรียนอย่างไรก็ตามเธอไม่ทนออกมาตอบโต้อย่างแสบเผ็ด นะครับนางแบบและทนายความถูกแอบถ่ายตอนที่เธอส่งลูกชาย เข้าโรงเรียนณโรงเรียนแห่งหนึ่งในเมืองซานตราดุสเดลาเซียลาประเทศ โบลิเวีย นะครับคลิปสั้นๆที่บันทึกโดยผู้ปกครองอีกคนหนึ่งซึ่งส่งไปยังโรงเรียนดังกล่าวเช่นกันเป็นภาพที่ เธอใส่ชุดรัดติ้วนะครับส่วนเว้าส่วนโค้งเธอกำลังออกจากรถและถือกระเป๋าของลูกชายก่อนจะลงสู่ ประตูหน้าโรงเรียน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งจีนล็อกดาวน์ เมือง 3.5 ล้านคนติดกับเวียดนาม หลังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะโผล่ขึ้นมา 70 ราย เมืองแห่งหนึ่งของจีนที่มีประชากร 3.5 ล้านคนอยู่ใกล้ชายแดนติดกับเวียดนามเข้าสู่มาตรการล็อกดาวน์นะครับหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์นะครับ 70 เคสในระยะเวลา 3 วันหลังสุดนะครับจีนเศรษฐกิจหลักของโลกเพียงรายเดียวที่ยังคงมั่นคงเกี่ยวกับนโยบาย นะครับเป็นศูนย์ในการเฝ้าระวังขั้นสูงต่อการแพร่ระบาดโควิด -19 เนื่องจากกรุงปักกิ่งกำลังรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ฤดูหนาวนะครับในขณะที่ชาวอังกฤษตอนนี้ก็เสียงแตกกันหลังจากควีนอลิซาเบธประกาศชื่อว่าที่ ควีนแคมิรานะครับลือสะพรัดจะพระราชทานมงกุฎ แห่งราชินีให้ นะครับสำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหนังสือพิมพ์อังกฤษประโคมข่าวครึกครื้นนะครับที่ว่าราชินี มิแคมิราแห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงชาวลอนดอนนะครับแตกหลังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แสดงความปรารถนาที่จะเห็นดัชเชสแห่งคอนเวลล์นะครับขึ้นทำหน้าที่ฐานะควีนองค์ใหม่นะครับมี รายงานพิธีขึ้นครองราชย์ คามิราจะได้รับพระราชทานมงกุฎแห่งพระราชินีนะครับ และที่ประดับไปด้วยเพชรโอมินัวหนัก105กะรัตและเพชรขนาดเล็กอีกจำนวน 2,800 ชิ้น นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก <coughs> นะครับ ในเรื่องของอังกฤษนะครับก็คงเห็นว่าการวิจารณ์ของคนอังกฤษแบ่งเป็น2ฝ่ายทั้งฝ่ายสนับสนุนและก็ฝ่ายต่อต้านนะครับที่ควีน คาเมราว่าที่นะครับจะขึ้นดำรงตำแหน่งหลังจากพระนางอลิซาเบธที่2ได้เขียน จดหมาย แสดงความยินดีนะครับที่จะให้ คามิรา ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นราชินีนะครับในอนาคตนะครับขณะเดียวกันความตึงเครียดที่เกิดขึ้นขณะนี้สหรัฐอเมริกัน นะก็พยายามรายงานว่า ตอนนี้รัสเซียมีการตรึงกำลังไว้มากขึ้นนะครับและพร้อมที่จะบุกยูเครนได้ทันทีและจะสามารถบดขยี้ยูเครนได้เพียงไม่กี่วันและจะมีคนตายมากกว่า 500,000 คนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากเกิดสงคราม ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์แบบนี้จะเป็นอย่างไรไม่ต้องบอกก็รู้ราคาน้ำมันย่อมจะแพงขึ้นนะครับตอนนี้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามกดดันรัสเซียนะครับทำให้รัสเซียกับซาอุดิอาระเบียหรือกลุ่มที่เรียกว่า OPEC Plus จึงประกาศขึ้นราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ฝั่งสหภาพยุโรปอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนะครับทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ1ใน197 ประเทศนะครับก็ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันและก็ราคาก๊าซนะฮะที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษก็คงจะเห็นชัดเจนทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับที่มีควีนคามิราในอนาคตเนี่ย นะจะมาดำรงตำแหน่งเป็นราชินีนะฮะเพราะเธอเคยเป็นแม่ม่ายที่มีลูกมาแล้ว นะครับและก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศอังกฤษแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ทั่วโลก ตอนนี้ต้องยอมรับสโคปไปเรื่องความขัดแย้งใน ยูเครนนะครับที่บริเวณแคว้นแคชเมียร์เป็นสำคัญโดยส่วนใหญ่ตอนนี้รัสเซียยืนยันจะไม่บุกและก็ยืนยันว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่กำลังยั่วยุให้รัสเซียเข้าสู่สงคราม และแน่นอนฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองประเทศที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในการทำสงครามครั้งนี้กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกันเพราะสงครามคราวนี้ไม่ได้ใช้สมรภูมิของสหรัฐอเมริกาแต่ใช้สมรภูมินะครับของยูเครนสหรัฐอเมริกาก็เพียงจะได้ขายอาวุธเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน